จิ้มแบบฉ่ำๆไปเลย น้ำจงเหลงจงเหลง รู้จักไหมคำว่าจงเหลงจงเหลงบ้านเรียมอะพูดแบบนี้แหละภาษาพิโลกอะ สวัสดีจ้าทุกคนจ๋าวันนี้เรมก็จะมากินกุ้งแม่น้ำดิบๆราดน้ำจิ้มซีฟู้ดฉ่ำๆเลยจ้าทุกคนจ๋ากุ้งเรมก็ได้แกะเอเขาเรียกว่าตรงกลางออกหมดแล้วก็จะเหลือแค่ส่วนหัวกับส่วนหาง ส่วนกลางไม่มีเปลือกแล้วเรมแกะหมดแล้วผักแอนมันก็จะมีแค่พริกหยวกก็คือพริกหวานแตงกวาแครอทแล้วก็ผักกาดจ้ามาจ้ะมาแซ่บๆกับเรมกันเลยจ้า ก่อนที่จะไปกินแล้วก็ฝากทุกคนนะคะอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้แล้วด้วยนะจ๊ะ มากินกันเลยจ้ะ นี่ เรมราดน้ำจิ้มฉ่ำมากเรมแกะแล้ว กินยังไงอะ เดี๋ยวท้องก่อนเลย ชุบ กินเลยจ้า ตัวใสๆเด้งๆเหมือนเดิมจ้า อืม กรอบมากจ้ะ อืม หวานสมชื่อพริกอะ แซ่บมาก เลมก็ขอโทษขออภัยคนที่ไม่กินดิบด้วยนะจ๊ะทุกคนจ๋าส่วนกุ้งก็เลมก็ทำความสะอาดมาเรียบร้อยแล้วเนาะ น้ำจิ้มอร่อยมากเลย มันซ่า ผักกาดอันนี้มันชอบแบบว่า อยู่แบบแป๊บเดียวมันก็จะเหี่ยวอยู่ในตู้เย็นอะ น้ำจิ้มเขาซีดมาก เผ็ดจี๊ดจ๊าด คำนี้ แด่ เอฟ ซี ผู้น่ารักทุกคนจ้ะ กินง่ายเลย แซ่บอะ เขาเรียกว่าอะไรอันเดียวอะหัวเดียวอะกระเทียมลีบอะ <coughs> สิบห้าบาท น้ำชอบกินแตงเพราะว่า มันหวานแล้วก็มันก็กรอบมาก จิ้มแบบฉ่ำๆไปเลยน้ำจงเหลงจงเหลง รู้จักไหมคำว่าจงเหลงจงเหลงบ้านเรียมอะพูดแบบนี้แหละภาษาพิโลกอะ ดี อร่อย หิวข้าวด้วยเรียมอะ กินอะไรก็อร่อย แต่ว่าเรียมกินอร่อยสุดแล้วนะทุกคนจ๋าแบบเนี้ยเนี่ยคือความอร่อยของเรียมแล้วนะ แต่ว่าจะให้เรียมกินอร่อยแบบสุดๆอร่อยไม่ได้อะ ได้แค่นี้แหละจ้ะทุกคนจ๋า ใส กิ๊ก พริกเขามันอร่อยมาก พริกเขาแถมมาเรียมไม่ได้ตำเองวันเนี้ย อืม กุ้งก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ยนะว่ากินกินไปแล้วอ่ะ อืม อร่อยแข็ง หัวเราก็จะเก็บไปต้มยำ หัวมันอร่อยมาก แต่ว่าเราไม่สามารถที่ว่าจะเอามากินเป็นซาซิมิได้เนาะ เราแบบ หัวมันต้องเอาไปทำสุก มาจ้ะ กรอบใจเด้งดึง ของกินที่พิโลกมันก็จะมีแบบแค่ประมาณนี้แหละเนาะทุกคนจ๋าสลับสับเปลี่ยนกันไป เพราะว่ามันไม่ได้อยู่ใกล้ทะเลด้วย มันก็เราจะหาของกินแบบว่าให้มันแบบหลากหลายแบบเยอะๆมันก็ ไม่ค่อยมี ชื่นใจกินกับน้ำเย็นๆ เนี่ย หัวมันมีแต่มันทั้งนั้นเลยนะ น้ำจิ้มเขาเผ็ดมากอะ ยังอยากได้พริกเยอะๆ แซ่บมากมาก ถึงมากที่สุด <coughs> โอ้หวานมากๆ พอ แอมก็ พอแล้วนะจ๊ะทุกคนจ๋า ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์แล้วก็กดแชร์กดกระดิ่งเหมือนเดิมจ้ะ กดติดตามให้เรียมด้วยนะ จะได้เป็นกำลังใจให้เรียมทำคลิปต่อๆไปจ้าสำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวพอแค่นี้นะจ๊ะเดี๋ยวพบกันใหม่กันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ บ๊ายบายจ้า